พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์
อยากบอกเธอ รักครั้งแรก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ เป็นความพิเศษของวันอังคารค่ะ ที่นิกจะพาคุณผู้ชมมาข้างนอกและพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษนะคะ ตอนนี้ค่ะนิกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณค่ะ ที่นี่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะเป็นแหล่งรวบรวมของเก่าโบราณจากทั่วโลกโดยเฉพาะคนที่รักตะเกียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงเจ้าพายุตะเกียงรูปแบบต่างๆ มีเยอะแยะมากมายนะคะ และที่นี่เองค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ที่เขาจะมีกิจกรรมค่ะในช่วงเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงก็ดี ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเยอะอะค่ะ ทุกๆ เทศกาลเขาก็จะมาจัดกันนะคะ แต่เอาเป็นว่าถ้าหากใครที่อยากจะสัมผัสความคลาสสิกของของเก่าโบราณนะคะ จะต้องมาที่นี่เลย วันนี้เนี่ยนิกมีนัดกับเพื่อนช่างนะคะ ที่เขาจะมาถ่ายทอดมุมมองความคิดดีๆ ค่ะ รวมถึงเป็นไกด์พานิกเที่ยวสำหรับที่นี่เลย นิกว่าตอนนี้เขาคงรอนิกอยู่แล้ว พาคุณผู้ชมไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ มาเลย คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะนิกกับพี่เทพนะคะ ก็มานั่งอยู่กับอีกหนึ่งมุมของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ
ครับ
ขอต้อนรับพี่เทพอย่างเป็นทางการแล้วกันนะคะ สู่รายการ Satanswer สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าโหใจดีมากๆพานิกมาเที่ยว ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ตะเกียงอะคะแต่ชื่อจริง
ครับผม
ๆก็คือ
พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณ
อืมที่นี่เขาเปิดมานานหรือยังคะ
ครับ ก็น่าจะหลายปีนะครับ
อ๋อแต่เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมเรื่อยๆแต่สังเกตว่าพิพิธภัณฑ์เนี้ยคือจะมีแบบหลากหลายอาคาร
ใช่ครับ ถูกครับ
แตกต่างกันแล้วณจุดที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งห้องของอาคารลีลาวดี
ครับ เขาเรียกว่าห้องทองกวาว
ห้องนี้ ห้องฮองกวาวมีความพิเศษยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ของเล่นเด็กสมัยโบราณ
อืม
ที่เป็นสังกะสีซะส่วนมาก
ใช่
ครับ
เพราะเราจะสังเกตเห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะด้านหลังเนี่ยจะเป็นของเล่น พี่เทพทันหรือเปล่าคะได้เล่นไหมของเล่นแบบนี้
บางอย่างครับ
บางอย่าง
ครับ
แปลว่ามีอายุพอสมควรไม่ใช่ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะบางครั้งที่เราไปเที่ยวตามตลาดร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่
ก็ยังเห็นของเล่นโบราณแบบลักษณะนี้อยู่ แต่ที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะรวบรวมไว้เยอะมากนอกจากโบราณแล้วเนี่ยมันจะไล่
ถูกครับ
step ของของเล่นจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำนะคะ ที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่ อันนี้ไม่ไม่รวมเกมในมือถือนะ
ใช่
ไม่รวมแบบสมาร์ทโฟนอันนี้ไม่ใช่นะคะ ของเล่นทั่วๆไปที่สามารถที่จะหยิบจับได้นะคะ วันนี้นอกจากพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยอยากจะมาคุยถึงเรื่องราวชีวิตนิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะจริงๆสำหรับพี่เทพเองเนี่ยเท่าที่คุยกันมาเบื้องต้น ไม่ใช่คนธรรมดา คือจะบอกว่าเป็นคนธรรมดาไม่ใช่ คือแบบเท่าที่คุยกันเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทำงานบริษัทเป็นหนุ่มบริษัทซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็เงินเดือนสูงทีเดียว แต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยมาเป็นธุรกิจจานดาวเทียม
ก็
อยากให้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งตั้งแต่ตอนที่เราเรียนมาเรียนอะไรแล้วก็ทำงานอะไรมาบ้าง
ครับ ก็เริ่มต้นเอาจบมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ครับก็จบ มหาลัยรามคำแหง
อืม
ครับ เอ่อปริญญาตรีก็เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ค่ะ
วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
อ่าฮะ
จบออกมาก็มาทำงานอยู่ที่ ในเครือของ ดับเบิล เอ
อือฮึอือฮึ
ครับเสร็จแล้วก็อยู่ได้ประมาณ หก หกปีเก้าปี
ค่ะ อ่ะ
อยู่ไปจนหกปีเก้าปีแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
มีทางเลือกอื่น
ค่ะ
ครับก็เลยออกจากที่เดิม
ทางทางเลือกอื่นคืออะไรยังไง
หมายว่าอยู่ใกล้บ้านแล้ว
อ่าฮะ
ครับใกล้บ้านแต่ว่าทำงานสายสายอาชีพเดิม
อ่าฮะ
ก็เลยย้ายมาที่บ้าน
อ๋อ
ครับตัวเองเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
ก็เลยมาที่นิคมอุตสาหกรรม
อืม
ครับก็ทำงานได้ปีหนึ่ง คิดว่าไม่น่าจะไปอย่างที่เราคิดแล้วก็เลย ผันตัวออก มาทำธุรกิจส่วนตัวเลย
เฮ้ยจริงเหรออะไรมันจะรวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ จังหวะว่า ครอบครัวด้วย
อ่าฮะ
ครอบครัวหมายถึงพ่อแม่อยู่ที่บ้านครับเราก็ต้องมาดูแลเขา
ค่ะ อ่าฮะ
ไอการที่เราจะไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดตลอดชีวิตมันไม่ใช่เราก็มาดูแลกิจการในบ้าน
อืม อื
ครับ
ม
ตอนนี้ก็มีกิจการอยู่
ตอน อ๋อแล้วแล้วตอนที่เรียนนะคะคือเราเรียนเกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็แน่นอนแหละว่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แน่นอน
ครับ
ในในตำแหน่งที่เราทำณขณะที่เราอยู่บริษัทในเครือของ Double A อะค่ะทำอะไรบ้าง
อ่าตัวผมเองผมเป็น System อ่า Administrator
เป็นแอดมินเงี้ยเหรอ
ครับ ครับเป็นแอดมินทำเกี่ยวกับระบบเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ อ่าการสื่อสารข้าม จังหวัดข้ามประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
อ๋อคือโครงข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งหมดของบริษัท Double A อะไรประมาณนี้
อ่า
ที่เข้าใจง่าย
ดับเบิลเอเขาแยกเป็นหลาย เขาอ่าหลายหน่วยงานหลายบริษัทลูกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท
ๆอ่าอ่า ค่ะ
เป็นบริษัทอีกชื่อหนึ่งแต่ทำงาน
อื ม
ในเครือเดียวกัน
คือดูแลโครงข่ายอินเทอร์เน็ตของการสื่อสารให้เขาอะไรประมาณนี้
ถูกครับ เป็นระบบคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์มากกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับเครือข่ายพวกนี้จะมีอีกบริษัทหนึ่งผมเป็นดับเบิลเอ
อืมอืม
โดยตรงเลยครับแต่ของผมจะเป็นพวก
อืม
ดูแลเกี่ยวกับข้อมูลพวก Data ข้อมูลส่งสาขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นรับซื้อซื้อไม้ประมาณอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ โอเคเพราะแน่นอนบริษัทใหญ่ก็จะมีสาขา
ถูกครับ
นะคะในการทำงานเนี่ยจะต้องมีระบบคอมพิวเตอร์ระบบเซิร์ฟเวอร์ที่มันจะต้องเชื่อมต่อกัน
ใช่ ครับ
นะคะสินค้าเข้า product ออกอะไรอย่างเงี้ยโน่นนี่นี่นั่นมันยังรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ถูกต้องครับก็คือหลักการนั้น ใช่
แล้วตรงนี้แหละพี่เทพก็คือดูแลอยู่
ถูกต้องครับ
มันมันเป็นงานที่หนักไหมเหนื่อยไหมยังไงอะคะ
งานคอมพิวเตอร์ไม่หนัก
อยู่ในห้องแอร์แน่นอนอืม
ถูกครับอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเพราะว่าคอมพิวเตอร์ต้องเปิดในห้องแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า ค่ะ
ครับเราก็มีเวลาพักผ่อนหรือว่าไม่ใช่นอนนะ
อ่า
พักผ่อนหมายถึงว่าทำงานของเราไปเรื่อยแล้วก็
อ่าฮะ
ผ่อนคลายเราจะอ่านหนังสือจะอะไรอย่างนั้นได้เพราะมันต้องหาความรู้ตลอดเวลาครับ
อ่า อืม
ทางหัวหน้าเขาก็จะให้ความรู้ว่าตอนนี้เราต้องการอะไรทำอะไร
อืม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 
เราก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็ทำให้เขา
โอ้
ครับ
มันก็เหมือนกับเออ
มีเป้าหมายคือมีเป้าหมายอย่างเดียว
อุ้ยมันก็เหมือนกับดีนี่เพราะว่าเราก็ได้ทำงานในสิ่งที่เราเรียนมาเราต้องชอบแน่นอนเออแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนเก้าปีเหรอคะ
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม
แล้วมีอยู่ช่วงนึงเห็นบอกว่าเรียนควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับก็เรียนปริญญาโท
อันนี้คือเรียนเพิ่มปริญญาโทแล้วเกี่ยวกับสาขาวิชานี้ไหม
ครับ ไม่ใช่ครับเป็น เอ็ม บี เอ
อ๋อเหรอบริหาร
ครับ เพราะว่าเราอายุเราเริ่มเป็น senior แล้ว
จ้ะ
เป็นแอดมินแล้วต่อไปเราก็น่าจะเป็นผู้บริหารในอนาคตนี่ครับ
ค่ะ อืม
เราก็เลยไปเรียนไว้
อืมฮึ
เรียนจนจบมาก็ทำงานได้
ค่ะ
พอในระดับหนึ่งปีที่เก้าก็เลยคิดผวนออกไปอีกบริษัทหนึ่ง
ทำไมตอนนั้นมันมีโอกาสอะไรเข้ามาทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะออกไป
ก็ช่วงนั้น อีกบริษัทหนึ่งกำลังจะสร้างระบบคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
ติดต่อ network กับญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ครับเรามีโอกาสคนแรก
ค่ะ
เราเป็นคนทำระบบเราก็น่าจะไปก่อนครับ
อืม
เพราะเราก็ประสบการณ์เก้าปีที่เราได้ทำมาเนี่ยเราคิดว่าน่าจะพอละ
ค่ะ อ๋อเป็นเหมือนบริษัทใหม่เลยแล้วให้เราเนี่ยไปเป็นแบบเหมือนรุ่นบุกเบิกทำระบบให้เขาทั้งหมดก็แน่นอนแหละว่าฉันมีวิชาความรู้อยู่แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะฉันมั่นใจว่าฉันทำได้แน่นอนแต่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อ่าเบื้องต้นเนี่ยเรามีความหวังว่า คือหวังว่าเราจะไปอยู่ต่างประเทศ ครับนี่ประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้
อ๋อ ค่ะชอบเหรอ
ก็ประสบการณ์ชีวิต
โอเค
ครับ
อะ
เพื่อจะหาอนาคตของเราไปแต่ว่า หลังๆจากที่ไปไปทำมาแล้ว ประมาณปีหนึ่ง
อืม
ความคืบหน้าไปต่างประเทศก็ยังไม่เกิด ครับคือแทน
อ๋อ ก็คือไปทำที่บริษัทนั้นแต่ก็ยังไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ
ถูกครับ ใช่ครับแทนที่เราจะไปญี่ปุ่นเขากลับเอาคนญี่ปุ่นมาไว้ประเทศไทย
จ้ะ อ๋อ
<laughs> เราก็เลย เดี๋ยวทำงานให้เขาเสร็จดีกว่าแล้วเราถ้าเราคิดว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะไปแล้วเราไม่ได้ไปเราก็หยุดตรงนี้
เออ
เราไปหาที่อื่น
อืม
แต่ที่อื่นหมายถึงว่าเราจะไม่ผมจะไม่ทำงานบริษัทละ กิจการครอบครัวก็มีก็เลยกลับมาที่บ้าน
อืม อ๋อเหมือนกับว่าตอนนั้นเรารู้สึกผิดหวังแหละเสียใจไหมอ่ะ
ครับ นิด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 แต่ว่าอะไรไอ้ที่เราไปทำคือความหวังเราคือเราไปทำระบบคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ให้เขาเรียบร้อยแล้ว
นิด อ๋ออ่าฮะอ๋อโอเค
ครับคือเราทำเสร็จแล้วนะแต่เรื่องไปหรือไม่ไปอีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ อือฮึอือฮึ
แต่พอไม่ได้ไปเราทำเสร็จแล้วเราก็กลับ
อืมแล้วพอจากตรงนั้นเนี่ยคือตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจเลยเหรอ
ครับ อ่าเบื้องต้นเราต้องหาอาชีพหลักก่อน
อ๋อฮะ
ว่าเราจะทำอะไรให้ให้ได้กับเท่ากับเงินเดือนของเราที่เราทำอยู่
อืม ตอนนั้นเงินเดือนสูงไหม
ก็พอสมควรครับ
อู้ อ่ะ
ก็ไม่เยอะมากแต่ว่าในระดับหัวหน้าแล้ว
จ้ะ อืมอืมอืม
ครับมีลูกน้องก็หลายคนอยู่ครับเสร็จแล้วเราก็ออกมาผมก็มาทำห้องแถว
ค่ะ อ่าฮะ
เป็นบ้านเช่า
ค่ะอันนี้คือธุรกิจที่บ้านเราโอเคแล้ว
ครับ ถูกครับ เสร็จแล้วพอเราได้ตรงนั้นแล้ว เราว่าง เราว่างเราจะเริ่มไม่มีอะไรจะฟุ้งซ่านแล้ว
อืม
<laughs> ครับเราก็เลยทำการ
<laughs> จากคนที่เคยทำงานตลอดเวลาไงเออ
ถูกครับ คอมพิวเตอร์เราก็ทำเราอยู่กับคอมพิวเตอร์มาตลอด
ค่ะ
ทำไงเราจะได้หยุดหยุดไม่หยุดตรงเรื่องนั้นเราก็เลย
อือหือ
ผมก็เลยสร้างร้านขึ้นมาร้านหนึ่ง
อืม
ครับร้านเล็กๆเอาไว้สำหรับทำงานกับคอมพิวเตอร์
อืม
จังหวะมีจานดาวเทียม
ค่ะ
ก็เลยไป ศึกษาเรื่องจานดาวเทียม แล้วเมื่อก่อนผมติดตั้งดาวเทียม เอ พี Star มาก่อน
อ๋อ
ครับ คือคือติดตั้งยากมาก
ค่ะ
ใช้คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันได้กว่านี้
เออเออเออ
พอเราเจอจานดาวเทียมเราคิดว่ามัน น่าจะได้
อือฮึ
มันไปด้วยกันได้มันเป็นระบบสื่อสารเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดมาทำจาน ครับ
เหรอตอนที่ทำร้านบอกว่าร้านเล็กๆเนี่ยก็คือยังทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่
ก็มีครับมีในคอมพิวเตอร์ซ่อมคอม
อ่า
ประกอบคอม
อ่าฮะ
แล้วแต่แต่ส่วนมากจะทำให้คนแถวๆนั้น
เหรอ
ครับลูกค้ามาก็ ดูอาการเรารู้ว่าเป็นอะไร
อ่า
มากไม่ค่อยได้เก็บเงิน
อ้าว
ครับ ก็เหมือนจริงๆผมจะเปิดโรงเรียนแบบว่าสอนเด็กแถวๆนั้นครับ
อ๋อ
คือไม่อยากให้ความรู้มันหายไปเพราะช่วงหนึ่งผมอะ
อืมอืมอืม
หลังจากที่ผมออกจากที่ทำงานทำบ้านจัดสรรแล้ว
ค่ะ
อ่าทำทำห้องแถวแล้วเนี่ย
อืม
ผมเป็นอาจารย์พิเศษ
อืมเหรอ
ครับ สอนอ่านหนังสือของเด็กราชภัฏอยู่
ค่ะค่ะ
ตัวประมาณเทอมหนึ่งปริญญาตรีนี่แหละครับเป็นอาจารย์พิเศษ
ค่ะ โอ้ อะ คือเป็นอาจารย์พิเศษด้วยนะตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ร้านตรงเนี้ยก็ก็คือทำควบคู่ไปด้วยแหละแต่ก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรเหมือนแบบว่าช่วยคนอื่นมากกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ก็ส่วนหนึ่งเราก็ต้องเอาความรู้เราไปเผยแพร่คนอื่นด้วยครับ
อ๋อทำทำไมถึงมีมุมมองความคิดอย่างนั้นทั้งๆที่บางคนเนี่ยคือไหนๆก็ทำร้านแล้วมันก็ต้องมีแบบว่ากำไรมีรายรับเข้ามาค่ะพี่เทพ
ก็กำไรส่วนหนึ่งมันมีมีจากการที่เราขาย
อืม
ขายแล้วแล้วก็ซ่อมนิดๆหน่อยๆแต่งานหลักของผมคืออาชีพหลักผมคือ
อืม อ๋อ โอเค เป็นครู
ไม่เป็นบ้านที่บ้านจัดสรรครับ
อ๋อเป็นมันอ๋อโอเค
เป็นบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้มากนัก
ถูกครับเพราะเราคือเงินหลักตรงนั้น
อ่าฮะ
ตรงนี้เป็นเงินรองแต่เราทำด้วยความที่เราชอบ
จ้ะ อืม
วิชาเราอยู่เราก็เผยแพร่เข้าไป
อุ้ย
ครับ
แล้วแต่พอมานะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามีร้านจานดาวเทียมอย่างชัดเจน
ครับ
อุ้ยมันจะมายังไงล่ะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกหน้าดีกว่ากับเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้พักสักครู่เดียวค่ะ